สวัสดีครับ อ้ายนุ๊กเด้อ มื้อนี้พามากินข้าวคือเก่า ได้ต้มเป็ดกับผัดเผ็ดปลาดุก อันดับแรกอะ ว้าย หาดไปก่อนเลย มาเด้อ จวดๆ มาเด้อพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกกับต้มเป็ด เปื่อยดีขนาด หอมบักนาวพร้อม ส้มๆ ผัดเผ็ดปลาดุกก็มี ซีฟู้ดคือเก่า ตอนนี้ของกรุงเทพฯนะมีข้อเสียอยู่เด้อตอนนี้ ฝุ่นหลายหลาย หลายคัก หลายจนแนมเห็นตาเปล่า ผู้ใดมาอยู่ก็ใส่แมสแหน่เด้อ ปิดผ้าปากปิดดังไว้ อันตรายตั๊วพี่น้อง ตกแลงมาก็ต้องล้างดังล้างหยังดีๆ บ่ซั้นนะ โอ้ย บ่ทันได้จนตายดอก เป็นโรคปอดตายก่อน รอเงินหมื่นจากรัฐบาลก็จักสิมายามใด เฮ็ดเวียกวนไป อย่าปล่อยให้หิวหลายเด้อ เวลากินข้าว เกือบคว่ำ เก้าอี้หักเมื่อวาน โอ้ยเนาะ เดี๋ยวตะกร้ามารองก่อน เดี๋ยวเป็นหงายบ่หั้น อย่าปล่อยให้หิวหลายเด้อ เวลามากินข้าวมากินน้อยๆ กินเร็ว เป็ดนี่คือเก่าละ แมคโคร ได้มาสามน่องเนี่ย 50 บาท คุ้มขนาด อิ่มแล้วบัดนี้ อย่าปล่อยให้เจ้าของหิวหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง หิวหลายมันก็กินได้บ่หลายบัดนี้ ลำบากกระเพาะเจ้าของอีกบัดนี้ ต่อไปนี้ผมก็กราบลาเด้อบัดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับผม เอิ้นอ้ายนุ๊กก็ได้ ชื่อช่องผม ครับ สวัสดีครับ